สวัสดีครับ วันนี้ จะมารีวิวรถของผมเองนะครับ รถใช้งานครับ ไม่ใช่คันนี้ครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ตัวแรกครับปีสิบหก ดูภายนอกกันก่อนนะครับ สเต็ปหน้าหนึ่งนิ้วหลังสี่นิ้วครึ่งครับ ท่อออกข้าง เดี๋ยวท้ายคลิป ให้ฟังเสียงนะครับ ของเครื่องเดิมๆครับ มีแทนท่อยางครึ่งท่อนครับ อุด อี จี อาร์ ในเครื่องเดิมๆครับ รีแมปเพียวๆครับ สเต็ปใช้งานนะครับ <coughs> ผมว่าทรงนี้สวยนะครับ ท่อออกข้างอู่ช่างเต้ยครับ ดูนะครับ มันก็จะขับยากนะครับ มันต่ำครับ ล้อ อาร์ พี เอฟ วัน หกรู ไม่ล้นครับ ล้นไม่มากนะครับ ยางเป็นหน้าสองสามห้าสี่สิบ สองหกห้าสามห้าครับ มีค้ำหลบป้าย กรอบป้ายทะเบียน สำหรับผมผมก็ว่าสวยนะครับ เอ่อสำหรับคนงบน้อยนะครับ แต่งค่อยๆเติมนะครับ ดูภายในครับ ข้างในก็จะมีวัดบูท ออโตมิเตอร์ หัวเกียร์ครับ ก็อนาคตก็ทำอยู่แล้วแหละครับ แต่คนงบน้อยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องอัตพลคารุณรำเด็กล้านซับครับ ผมมีคลิปเด็ดๆเดี๋ยวผมเอาลงให้ชมกันนะครับ บรรยากาศครับสุดยอดเลยครับ บ้านนอกครับบ้านนอก อ่า ก่อนจะ จบคลิปนี้ก็ฟังเสียงสักนิดหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม